เป้าหมายที่ต่างกันก็ต้องใช้ลูกปืนที่ต่างออกไปและนายมีแผนรับมือพวกมันเสมอ มันไม่เกี่ยวขนาดปืนหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือของคนยิงต่างหากแล้ว พอสามข้อจากกระสุนนัดเดียว ถ้าให้พูดตรงๆเลยก็บอกว่าเยี่ยม